สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกับผมเวทจาก Way Auto นะครับ วันนี้นะครับผมมีรถ BMW วันนี้เป็นซีรีส์สามนะครับเป็นรหัส F สามสิบ นะครับ สามสองศูนย์ ไอ นะครับเครื่องเบนซินเทอร์โบ สองพัน ซีซี นะครับรหัสเครื่องเป็นตัว เอ็น ยี่สิบ คันนี้นะครับเป็นตัวปี สองพันสิบห้าจดสองพันสิบเจ็ด นะครับคันนี้ไมล์เพียงแค่แสนกับ ห้าพัน รถเพียงแค่ สอง มือ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าตัว F สามสิบ คันนี้มีรายละเอียดอะไรกันบ้างนะครับ เริ่มจากภายนอกก่อนนะครับ คันนี้เป็นตัว Luxury นะครับ ตัว Luxury ก็ออกเป็นมีความแบบสปอร์ต แล้วก็หรูหรานะครับ ตัว Luxury เนี่ยจะมีพวกคิ้วขอบโครเมียมมานะครับ แบบนี้ คิ้วขอบโครเมียมกันชนนะครับ จะเป็นแบบนี้นะครับ จะให้ความหรูหรา แล้วก็บวกกับซีรีส์สามให้ความสปอร์ตนะครับ โคมไฟหน้านะครับ อันนี้โคมไฟหน้าใสกิ๊บเลยครับ ล้อนะครับ อันนี้เป็นล้อเดิม ล้อตัวนี้นะครับเป็นขอบ สิบเจ็ด นะครับ ยางเดี๋ยวมาดูกัน ยางปี สิบเก้า นะครับ แต่ว่าดอกเนี่ยยังนิ่มอยู่ อันนี้ก็เป็นล้อ สิบเจ็ด เดิมๆโรงงานเลยนะครับ คันนี้เป็นสีเทา ไฟเลี้ยวอยู่ที่กระจกนะครับ คันนี้มีมาให้ด้วยนะครับ ต้องบอกว่า F สามสิบ นะครับ ส่วนมากเราจะเจอกันเป็นสีขาวกับสีดำนะครับ ส่วนมาก คันนี้เป็นสีเทา ส่วนตัวผมว่าสีเทาเนี่ยให้ความรู้สึกอยู่ตรงกลาง สปอร์ต แล้วก็มีความดุดันไปในตัวเลยนะครับ ผมว่าสีเทาอ่ะสวยนะ บางคนเอาไปแต่งแต่งขึ้นมากๆเลยนะครับ แต่งสีเทาอาจจะเป็นชุดแต่ง M plus M แล้วก็ใส่ล้อ ซึ่งตัว F สามสิบ ของเล่นเยอะมากๆเนี่ยครับ แต่ถ้าเป็นเดิมๆแบบนี้ก็ให้ความแบบสปอร์ตหรูหรานะครับ สไตล์ BMW ต้องบอกว่าตัว F สามสิบ เนี่ยขับสนุกมากๆ ช่วงล่างคมนะครับ แล้วก็เครื่องยนต์เนี่ยแรง แรงแน่นอน แต่เดี๋ยวเราไปดูภายในกันว่าภายในเนี่ยมีความสปอร์ตเหมือนภายนอกหรือเปล่านะครับ ก่อนจะไปดูภายในนะครับ เดี๋ยวมาดูกระจกกันว่ายังเป็นกระจกเดิมทุกบานอยู่ไหมนะครับ บานหน้านะครับโลโก้ บี เอ็ม จะไปกันเร็วๆเลยนะครับ หน้าซ้าย หลังซ้าย หูช้างนะครับ อ่ากระจกหลัง นี่ครับโลโก้ บี เอ็ม มาทางด้านขวาครับ กระจกหูช้างนะครับ ด้านหลัง ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นชัดหรือเปล่าเนาะอ่ะหลังหลังขวา หน้าขวานะครับ คันนี้ก็เป็นกระจกเดิมหมดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้มาดูภายในกันครับ นะครับ ก่อนจะไปดูภายในเดี๋ยวผมให้ดูกุญแจของ F ตัว F สามสิบ เป็นแบบนี้นะครับ เวลาเราจะสตาร์ทรถก็เหยียบเบรกนะครับ อันนี้ on นิด on ครั้งแรกนะครับ ก็ไฟติดครบทุกดวงนะครับ อันนี้สตาร์ทเครื่อง อ่า เครื่องก็สตาร์ทง่ายนะครับคันนี้ เดี๋ยวเราเริ่มจากตัวคอนโซลกลางเลยนะครับ คอนโซลกลางก็มีที่วางเท้าแขนนะ แต่ก็ขนาดเนี่ยไม่ใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของเสียบ เอ ยู เอ็กซ์ เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ เสียบเอ่อ ยู เอส บี นะครับ พลาสติกก็โอเคนะ อืม ถือว่ายังสวยไม่แตกนะครับ ที่เท้าแขนก็ส่วนตัวผมว่าก็อาจจะเอื้อให้กับคนขับเนี่ยครับ มันก็จะวางพอดีพอดีนะ ตรงนี้พอเราวางปุ๊บอาจจะปรับ ไอ ได นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตัวปุ่ม command นะครับ ปรับหน้าจอปรับอะไรเงี้ยครับ ตัวเมนูตัวอะไรเงี้ย อันนี้เป็นจอ Android ที่เจ้าของเก่าเปลี่ยนมาแล้วนะครับ มันจะทัชสกรีนได้เนี่ยครับ ตรงเนี้ย อ่า เราก็เลื่อนแอปอะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็เข้าสู่พวกตัวที่เป็น Android นะครับ เกียร์นะครับ เป็นเกียร์ แปด สปีดของ แซด เอฟ นะครับ เป็นจอยสติ๊กแบบนี้ เวลาเราจะเข้าเกียร์ก็คือเหยียบเบรก ถ้าตอนนี้เป็นเกียร์ P อยู่ตรงนี้นะครับ กดปุ่ม Unlock นิ้วโป้งกดตรงนี้เป็นปุ่ม Unlock นะครับ ก็โยกลงมาเป็นเกียร์ D แล้ว ถ้าเกียร์ R ก็กด Unlock ด้วย แล้วก็โยกสองที เป็นเกียร์ R คันนี้จะมีกล้องถอยนะครับ เวลาเราบิดพวงมาลัย เห็นไหม มันจะหมุนตามนะ ตัวเนี่ยครับ อ่า ถือว่าดีมากๆครับ กล้องถอยผมว่าใช้ได้จริงเลย แล้วเวลาถ้ากดใส่เกียร์ P กดแค่ตรงนี้ตรงกลางนะครับ กดปุ๊บ เป็นเกียร์ P ละ แต่ว่าถ้าเราจะเป็นโหมด โหมดเนี่ยครับ สปอร์ต แล้วก็ผลักมาทีหนึ่ง เป็น manual เป็นอะไรอย่างเงี้ย มันจะถ้าเป็น manual มันจะขึ้นเป็นตัว M ตรงเนี้ยครับ อ่า ผมทำให้ดูที อ่ะ D นะ ผลักซ้าย พอซ้ายเป็น S S นี่คือสปอร์ต แต่ถ้าเราเอาเป็น manual เราก็โยกเนี่ย บวกเกียร์เอาเนี่ยครับ อันนี้ก็มี แปด เกียร์นะครับ แปด สปีด ถ้าจะกลับเป็นตัวออโต้ธรรมดาก็กดกลับมาทางขวา ก็เป็นตัว D นะครับ ประมาณนี้ ต้องบอกว่า F สามสิบ เกียร์ตัว แซด เอฟ เนี่ย ผมว่าเป็นเกียร์ที่ตอบสนองดีมาก ขับสนุก confirm เลยว่าขับสนุกจริง แล้วก็ตรงเนี้ยโหมดสปอร์ต เนี่ยครับ อันนี้ก็เข้าโหมดสปอร์ตได้เดี๋ยวนะปึ๊บ อันนี้อาจจะต้องเดินหน้าหน่อยนะ ตัวนี้ครับโหมดสปอร์ต ถ้าเราขับเนี่ยหน้าจอจะขึ้นเลย พอเราเลื่อนสปอร์ต eco comfort eco อะไรเงี้ยครับ ได้หมดเลยนะ อันนี้อาจจะต้องไปเล่นเองนะครับ อ่ะ เราจอดให้ชัวร์ใส่เกียร์ P ไว้ทุกครั้งนะครับ แบบนี้ ตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะครับ ก็ถือว่าก็มีขนาดที่พอสมควรนะครับ น่าจะวางแก้วเยติได้ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของพวกเศษเหรียญ ที่จุดบุหรี่ อยู่ตรงนี้นะครับ คันนี้ผมว่าภายในอ่ะถือว่าสภาพดีเลยนะครับ พวกพลาสติกต่างๆเนี่ย มันยังไม่กรอบไม่เหนียว อาการประจำรุ่นของตัวพวกตระกูล F อะครับ ที่เป็นยางเป็นพลาสติกอะไรพวกนี้ถึงเวลาก็ย่อยตัวเองเหนียวหมดเป็นทุกคันนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็เป็นแอร์ คันนี้เป็นแอร์แยกโซนนะครับ ซ้ายขวาทิศทางลมแยกซ้ายขวาได้นะครับ เนี่ยครับ ลมแอร์ก็เปิดได้ ตรงนี้ก็เป็นวิทยุ เนี่ยครับ เกี่ยววิทยุตรงนี้ใส่ ซี ดี ได้นะครับ อันนี้เป็น ปุ่มล็อกประตูนะครับ ไฟฉุกเฉินทั่วๆไปนะครับ อ่ะ เรามาดูทางซ้ายนะครับ ทางซ้ายเป็นเก๊ะเก็บของ อันนี้คู่มืออยู่ครบนะครับ เก๊ะเก็บของก็มีขนาดพอสมควรครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่ตามสไตล์รถ ไซส์ซีรีส์สามนะครับ มาทางด้านนี้ ทางด้านนี้ก็ <coughs> ตรงนี้ก็เป็นลายไม้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น soft touch ที่ปรับกระจกนะครับ ช่องแอร์ ต่างๆสวยนะครับ ไม่มีแตกขวาด้านคนขับนะครับ พวงมาลัย ตัวนี้ก็เป็น Cruise Control นะครับ แล้วก็ เป็น Multifunction ไฟเลี้ยวอยู่ด้านซ้ายนะครับ การปัดน้ำฝนอยู่ด้านขวานะครับ แต่ว่าตัว F30 เนี่ยพวงมาลัยจะเป็น ปรับขึ้นลงเนี่ย เป็น manual นะครับ ส่วนตัวผมว่า เป็น manual นะดีนะ ถ้าเป็นไฟฟ้าพอเก่ามันก็เสีย เรามานั่งซ่อมอีก ไฟอันนี้เป็นไฟออโต้นะครับ ผมปรับไว้อันนี้เป็นไฟออโต้ ไฟตัดหมอก หน้าหลัง อันนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ความสว่างเรือนไมล์นะครับ เนี่ย <coughs> ผมก็ตั้งไว้สว่างสุดเลย ถือว่าดีไซน์ภายในนะครับของตัว F30 ถ้าส่วนตัวผมเองนะ ผมรู้สึกว่าผมชอบนะ Position เบาะ หรือว่าคันเกียร์ต่างๆ ผมว่าอยู่ในตำแหน่งที่พอดีนะครับ เบาะเนี่ยเห็นรถมันเป็นไซส์ที่เล็กนะครับ แต่ว่า ปีกเบาะค่อนข้างที่จะกว้าง เนี่ยปีกเบาะผมนั่งเนี่ยกว้าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะกระชับพวงมาลัยนะครับ มีตรงนี้จับปุ๊บ กระชับมือดีครับ พวงมาลัยเบาด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ถือว่าน้ำหนักพวงมาลัยดีเลยครับ เวลาขับความเร็วสูงพวงมาลัยก็คมแม่นยำมากๆ ก็คันนี้นะครับ กระจกมองข้างนะครับ พับเก็บไฟฟ้าใช้ได้นะครับ แล้วก็ ปรับทิศทาง ใช้ได้ครบนะครับ ทั้งซ้ายขวา แล้วผมปรับให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ด้านขวา ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าอ่ะเอากระจกลงให้ดู เนี่ยครับ ขึ้นลงเข้าออก ใช้ได้นะครับ แล้วก็กระจกไฟฟ้านะครับ ใช้ได้นะครับ อืม เดี๋ยวเราขึ้น ด้านขวาด้านหน้า กระจกเป็นออโต้ทุกบานนะครับ ขึ้นลงอ่าลื่นๆเลยไม่มีฝืดนะครับ มาดูห้องโดยสารนะครับ ทางด้านหลังกัน ต้องบอกว่าตัว F30 เนี่ยเบาะหลังนั่งดีเลยนะครับ ตรงเนี้ย <coughs> มีขนาดที่ค่อนข้างที่จะยาวนะครับ แล้วก็เวลานั่งเนี่ยสอดเท้าได้สุดเลยนะครับ legroom เนี่ยเหลือประมาณสักกำปั้นกับ สาม นิ้วนะครับ ส่วน headroom ประมาณกำปั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัว F30 เนี่ยมีแอร์ข้างหลังมาให้ด้วยนะครับ แบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวมาดูที่วางแขนกันนะครับ ที่วางแขนนะครับ มีขนาดที่ใหญ่เลย แล้วก็สามารถวางพร้อมกันสองคนได้เลยนะครับ มีที่วางแก้วมาให้นะครับ ที่วางแก้วเนี่ยก็ถือว่าขนาดที่ใหญ่นะครับ อันนี้วางแก้วพวกเยติวางแก้วยี่สิบสองออนได้เลยนะครับ พลาสติกสวยยังไม่แตกนะครับ ถือว่าดีเลย ที่วางแขนก็สวยนะครับ เบาะด้านหลังก็ยังสวย คันนี้เป็นเบาะหนังเดิมหมดเลยนะครับ หน้าหลังนะครับ เนี่ยครับ เบาะคู่หน้าก็เป็นเบาะปรับไฟฟ้านะครับ คนขับก็มี memory มาให้นะครับ เนี่ยครับ เบาะสวยทั้งหน้าหลังเลย โดยเฉพาะเบาะหลังเนียนมากนะครับ คันนี้ ก็ F30 นะครับ ถือว่าห้องโดยสารทั้งด้านหลังเนี่ย ผม confirm เลยเบาะหน้าเบาะหลังนั่งดีทั้งคู่เลย เป็นรถที่ขับในเมืองคล่องตัวมากๆ confirm ขับนอกเมืองบอกเลยว่าขับสนุกตลอดทริปครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดส่วนอื่นกันต่อครับ มาดูห้องเครื่องกันครับ ตัว F30 นะครับ เอ่อ เวลาเราดึงสลักจากข้างในรถนะครับ เราดึงสลักสอง สองครั้งนะครับ พอดึงสองครั้งเนี่ย มันสามารถที่จะเปิดฝาอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ มันจะไม่มีลิ้น ไม่มีลิ้นให้เราต้องเลื่อนแล้ว อ่า ห้องเครื่องนะครับ เดิมๆนะครับ คันนี้ ดูตะเข็บด้านข้างนะครับ เลขตัวถังเลขเนี้ยนะครับ แล้วก็ตะเข็บด้านข้าง น็อตฝากระโปรงนี่ครับ น็อตฝากระโปรงไล่ขึ้นมา รอยเม็ดอาร์คนะครับ เดิมโรงงานหมดนะครับ สติกเกอร์นี่ครับ สีเนี่ยครับ รอยเม็ด รอยเม็ดอาร์คเดิมนะครับ เนี่ยครับ ด้านนี้ด้านขวา น็อตฝากระโปรงนะครับ เดิมๆเลยเนี่ยครับ มาตะเข็บด้านข้างฝั่งนี้นะครับ ฝั่งด้านขวาเนี่ยครับ อ่า แล้วก็เนี่ยครับ เม็ด เม็ดอาร์คเดิมโรงงานนะครับ เนี่ยครับ เลขตัวถัง เม็ดอาร์คเดิมโรงงาน คันหน้านะครับ เดิมๆสวยเลยนะครับ คันนี้ห้องเครื่องสะอาดนะครับ เบ้าโช้คนะครับ ต่างๆ เดิมๆหมดนะครับ ด้านขวานะครับ เบ้าโช้คเดิมๆ ตะเข็บตัวถังเดิมนะครับ อ่า เดี๋ยวจะลองเร่งเครื่องให้ฟังเสียงเครื่องนิดนึงนะครับ เสียงเครื่องก็เดินเรียบเงียบนะครับเนี่ยครับ ตอนเร่งเครื่องก็เสียง ต้องบอกว่าเสียงเพราะเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับห้องเครื่อง มาดูห้องเก็บสัมภาระทางด้านท้ายกันนะครับ วิธีการเปิดนะครับ เปิดแบบนี้แล้วก็เปิดจากข้างในรถนะครับอ่ะ ห้องเก็บสัมภาระนะครับ ตัว F30 เนี่ยก็มีขนาดที่ ลึก ประมาณหนึ่งกว้างประมาณหนึ่งไม่ได้ กว้างมากแต่ผมว่าเก็บของเนี่ยถือว่าก็ได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ พรมสักหลาดเดิมๆนะครับ เรียบร้อยมากๆเลยนะครับ พรมพื้นพรมสักหลาดเดิมๆเลย เนี่ยครับ ตัว F30 ก็จะไม่มียางอะไหล่มาให้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย ตะเข็บข้างนะครับ ตะเข็บด้านข้าง คิ้วขอบยางยังสวยนะครับเนี่ยครับ ถือว่ายังสวยตรงนี้ก็ไม่มีรอยแกะนะครับ <coughs> ด้านขวานะครับ ตะเข็บด้านข้างเนี่ยครับ ตะเข็บตัวถัง รอยเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มีรอยแกะมานะครับ มาด้านนี้คิ้วขอบยางด้านล่างนะครับ สวย ตัวล็อกฝาท้ายนะครับ เดิมๆเลยนะครับ รถสวยครับคันนี้ เดี๋ยวเราลองมาขับ F30 กันดูนะครับ ไป ไปเลยดีกว่าครับ ต้องบอกว่า F30 เนี่ยเป็นรถรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมชอบ feeling มาก ไม่ว่าจะเป็นตัว ดีเซลนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวเบนซินนะครับ อัตราเร่งดีทั้งคู่เลยนะครับเนี่ยครับ เครื่องเทอร์โบของ บี เอ็ม นะครับ ผมว่า ขับสนุกมากๆ พอมาอยู่ใน body ที่เล็กนะครับ เหมือนตัวซีรีส์สามเนี่ย โอ้โห ต้นนี้ถือว่าจี๊ดจ๊าดมากนะครับ แล้วก็ข้อดีของตัวเครื่องเทอร์โบของของ บี เอ็ม เนี่ย ก็คือประหยัดน้ำมันนะครับ แรงแต่ว่าประหยัดอันนี้ confirm ครับ ตัวเบนซินก็ประหยัดนะครับ บางคนจะคิดว่าเอ้ยดีเซล ประหยัดโอเค ผมว่าดีเซลเนี่ย ประหยัดมากกว่า แต่ว่าเวลาเรา maintenance เนี่ย ค่าอะไหล่จะแพงกว่านะครับ แล้วก็ตัวข้อดีของเครื่องเบนซินเนี่ย เวลาเรา maintenance ค่าบำรุงรักษาเนี่ยถูกกว่า แล้วก็ จุกจิกน้อยกว่า ผมว่านะ ดีเซลก็ไม่จุกจิก แต่ว่าดีเซลเนี่ยค่าค่าค่าอะไหล่ แพงแพงกว่าค่อนข้างที่จะ อีกเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ ไม่ชอบเสียงเครื่องของดีเซล หรืออาจจะอยากได้ตัวที่ดูแลง่ายๆหน่อยนะครับ เครื่องเบนซินก็น่าสนใจนะครับ แล้วก็ ขับเนี่ย สนุกทั้งคู่ครับ เดี๋ยวเราจะลองออกถนนใหญ่แล้วก็จะกดให้ดูนะครับ อันนี้อยู่ในซอย เป็นรถที่ขับในซอยสบายมากครับ พวงมาลัย handling ดีมาก น้ำหนักพวงมาลัยดีครับ ช่วงล่างก็ จะมีความกระด้างนิดนึงนะครับ ตามสไตล์ของรถ ซีรีส์สามไซส์เล็กนะครับ ถ้าเป็น F10 ก็จะนุ่มนวล แล้วแต่คนชอบนะครับ ก็คันนี้ตัวซีรีส์สามก็จะขับสนุก F10 ก็จะอาจจะนุ่มนวลขับสบายกว่า แต่ผมว่าถ้าเราอยู่ในเมือง F30 ก็ตอบโจทย์ดีครับ พวงมาลัยคม เนี่ยครับพวงมาลัยน้ำหนักดีเบา แล้วก็ดีไซน์ภายในของ F30 ถือว่าลงตัวมากๆครับ ดูสปอร์ต ผมว่าดีไซน์เนี่ยอยู่ได้อีกยาวๆเลย ดูไม่เก่าไม่เชยเลยครับ เกียร์ที่เป็นตัวจอยสติ๊กก็ดูแบบทันสมัยมากๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราออกถนนใหญ่กันดูนะครับ แต่วันนี้รถค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ อาจจะไม่ได้กดใช้ความเร็วอะไรมากมายนะครับ สักสองเกียร์สามเกียร์ อ่าละครับ ไป กดโหมดสปอร์ต ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวจะลองเบรก เนี่ยครับ เบรกถือว่ามั่นใจครับ มั่นใจ แต่ไม่รู้ตากล้อง <laughs> ตากล้องมั่นใจหรือเปล่า เบรกดีครับ confirm เบรกดี อันนี้เป็นโหมดสปอร์ตอยู่อ่ะกลับเป็นโหมด comfort ก็ confirm นะครับ ถือว่าเป็นรถที่ขับสนุก handling ดี ช่วงล่างดี น่าใช้นะครับ แล้วก็ตัวเบนซินเนี่ย ข้อดีคือ หนึ่ง ค่าตัวถูกกว่าดีเซล diff กันประมาณแสนบวกลบนะครับ แล้วก็ค่าบำรุงรักษาถูกกว่าประมาณเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับคนที่หารถใช้งานหรือว่า เป็น daily use ขับทุกวันขับสนุกครับ confirm ในเมืองคล่องตัวมากๆแบบนี้นะครับ ทางไกลผมขับมาแล้วหลายๆคันนะครับ F30 บอกว่าต้องบอกว่าดีนั่งสบายมากๆเลย ราคาค่าตัวคันนี้นะครับ อยู่ที่ ห้าแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ เครดิตดีนะครับ จัดไฟแนนซ์นะครับ จัดได้เต็ม ทางเรามีบริการรับจัดไฟแนนซ์ให้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เราด้วย เราจะมีรถสวยๆแบบนี้นะครับ มารีวิวให้ทุกคนดูเรื่อยๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวนะครับ ลาไปก่อนแล้วครับ พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ